สินค้าหัตถกรรมของเรานะครับสามารถดัดแปลงนะครับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนับครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทนับครั้งที่สองและและและ สองร้อยห้าสิบบาทนับครั้งที่สามค่ะคุณพี่เชิญค่ะผู้โชคดี
อย่างที่บอกเลยนะคะว่าการทำสำหรับยำจิ้นไก่นี้นะคะมีเคล็ดลับค่ะอยู่ตรงที่ไก่ต้องใช้วิธีการด้วยการฉีกนะคะห้ามใช้มีดสับห้ามใช้มีดหั่นนะคะ
การฉีก ตอนนี้ขอเสียงดังๆให้กับคุณเบนชลาทิศค่ะ
กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอนเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิมอ่ะ ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะสิ่งเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
ที่ดังที่สักอะไร ชอบที่สไตล์วายไฟซิล เมียพี่มีชู้ ให้เขารู้กันสักตั้งเทครับ อยู่กันมาตั้งแต่เก้าปี สองคนควรจะมี ไปโดนได้ยีแม่ผู้ดีตีนแดง สีคำสัสีคำแช่เชียวก็เพียงแต่เหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่หูดูตาชูไม่ยอมรับตัวหัวใจฉันแข็ง ผู้เดียวไม่รักไม่เป็นไรผู้นี้ชนะไม่เป็นแรงไม่ทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเป็นแฟนคู่นอนเดือนละกี่หน วันนี้จะไปเรียนกันนะจะไปไหว้พระจากที่ไปบนดอยเพียงเพียงเธอก็มาร้องเพราะอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวันจะกินหุ่นที่จะชูต้องโตต้องแก่โตมาชนแก่ต้องแก่ต้องโตจะกินหุ่นที่จะชูต้องโตต้องแก่โตมาชนแก่ต้องแก่ต้องโตสุดยอด